ไกลนัก ทองนิลและผู้ติดตามเดินทางรอนแรมมา2 วัน 2 คืน ไม่พบเจอหมู่บ้านหรือผู้ใดเลย จนกระทั่งคืนที่สามจึงได้พบหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหนองสวน จึงแวะขอน้ำดื่มและค้างแรมณบ้านหลังหนึ่ง มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ทองนิลร้องเรียกถามเจ้าของบ้าน สามีและภรรยาคู่หนึ่งชะโงกหน้าออกมาและพูดว่า มาหาใครหรือพ่อหนุ่ม ชายแก่พูด ข้าชื่อทองนิล พอดีข้าและสหายชื่อ เด่นและยอด พวกเราเดินทางไกลมา จึงจะขอแวะดื่มน้ำและขอค้างแรมที่นี่สักคืนหนึ่งได้หรือไม่ ทองนิลอธิบาย ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความกังวลเล็กน้อยและกระซิบกระซาบปรึกษากันอยู่ครู่หนึ่ง ลุงจึงตอบกลับว่า ได้เลยพ่อหนุ่ม แต่บ้านของเราค่อนข้างจะแคบนิดหน่อย อาจจะไม่สะดวกสบายมากนัก ถ้าพวกท่านไม่ติดเรื่องนี้ ก็สามารถพักได้เลย ลุงตอบ ได้เลยครับลุง ไม่มีปัญหาเลย ขอแค่มีที่นอนบังลมบังฝน คืนนี้ก็ขอบคุณมากแล้ว ทองนิลตอบ จริงสิ ลุงและป้ามีชื่อว่าอะไรหรือ ทองนิลถามต่อ ตัวข้าชื่อทองศรี และนี่เมียของข้าชื่อนางบัว ลุงศรีตอบ ทั้งสองสามีภรรยาพาทองนิลและผู้ติดตามเข้าไปในบ้าน พร้อมรับรองแขก ดูแลข้าวปลาอาหารแก่ทองนิลและผู้ติดตามเป็นอย่างดี ก่อนจะไปพักผ่อนทองนิลก็ได้พูดคุยกับสองสามีภรรยาอยู่สักพักหนึ่ง และลุงก็ได้ถามขึ้นว่า จะพากันเดินทางไปไหนหรือพ่อหนุ่ม ข้าและเพื่อนจะออกเดินทางไปทำภารกิจที่เขาฐานเสียน ลุงพอจะรู้ทางไปที่นั่นหรือไม่ ทองนิลพูด เมื่อได้ยินดังนั้น สองสามีภรรยามองหน้ากันด้วยสีหน้าที่หวาดกลัว เมื่อได้ยินดังนั้น ลุงจึงร้องว่า โอ้ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ทางไปที่นั่นหรอก และไม่คิดจะไปที่นั่นด้วย อย่าไปที่นั่นเลยพ่อหนุ่ม คนที่ไปที่นั่นนะ เท่ากับเอาชีวิตไปทิ้ง เมื่อได้ยินดังนั้น ทองนิลจึงถามขึ้นว่า ทำไมหรือลุง ที่นั่นมีอะไรอย่างนั้นหรือ เส้นทางที่ต้องไปเขาฐานเสียนนั้น เต็มไปด้วยอันตราย คนที่ไปที่นั่น ส่วนใหญ่ไม่ได้มีชีวิตรอดกลับออกมา หรือเมื่อกลับออกมาแล้ว ล้วนแต่จิตใจไม่ปกติ และคนที่ไป บางคนยังไปไม่ถึงภูเขาฐานเสียนด้วยซ้ำ ก็มีเหตุให้เอาตัวเองไม่รอด คนที่รอดมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ก็คือ นายอาคม ลุงทองศรีพูดด้วยเสียงสั่นเครือ นายอาคมนี้คือใครหรือ ทองนิลถามต่อ นายอาคมเป็นนายพรานที่มีฝีมือและความสามารถ หลายปีก่อน นายพรานอาคมและพวกอีก10 คน ได้มุ่งหน้าเดินทางไปสู่เขาฐานเสียน แต่แล้ววันหนึ่ง นายพรานอาคมและเพื่อนได้กลับมา แต่กลับมาเพียง4 คน อีก6 คนนั้นไม่รอดกลับมา ส่วนนายอาคมนั้นบาดเจ็บปางตาย รักษาตัวอยู่นาน จนหาย แต่ก็ต้องเสียดวงตาไปหนึ่งข้าง ส่วนที่เหลืออีก3 คนนั้นเสียสติไปหมด เมื่อฟังเรื่องราวจากลุงทองศรีจบ ทองนิลครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วถามลุงทองศรีต่อว่า บ้านนายพรานอาคมนั้นอยู่ที่ใด ทองนิลต้องการจะไปพบและทาบทามให้นายพรานอาคมเป็นผู้นำทางเพื่อไปภูเขาฐานเสียน นายทองศรีจึงบอกว่านายพรานอาคมนั้นอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน แต่ปกติแล้ว นายพรานอาคมไม่ค่อยรับแขก แต่ลองไปดูเผื่อเขาจะให้พบ หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายเพื่อพักผ่อนจนถึงเวลาดึกสงัด ตอนนี้ทุกคนกำลังนอนหลับสนิท ยกเว้นทองนิลที่ยังรู้สึกไม่ง่วง ขณะที่ทองนิลกำลังข่มตาให้หลับอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบกัน ทองนิลได้ยินดังนั้นจึงค่อยๆแหวกผนังห้องที่ทำด้วยหญ้าคาเพื่อแอบดู และพบว่าสองสามีภรรยากำลังแอบเดินย่อง โดยในมือของลุงทองศรีนั้น ถือมีดคมกริบ ซึ่งมีดนั้นเต็มไปด้วยของเหลวอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่สามารถบอกได้ในความมืด และกำลังหยดลงพื้น และมีตะเกียงในมืออีกข้าง ส่วนนางบัวนั้นในมือถือตะกร้า ในตะกร้านั้นมีไก่หนึ่งตัว นอนสลบแน่นิ่ง หัวห้อยออกมานอกตะกร้า พร้อมมีของเหลวไหลออกมาจากบริเวณลำคอ ทั้งสองกระซิบกระซาบเชิงทะเลาะกันไปด้วย ข้าบอกแล้วว่าไม่ให้พวกเขาเข้ามาพัก เอ็งก็ไม่เชื่อ จะทำอะไรก็ไม่สะดวก เดี๋ยวความลับได้แตกจนได้ ยายบัวพูดเชิงโกรธตาทองศรี ไม่มีใครรู้หรอกนะ พวกเขาหลับกันหมดแล้ว รีบไปกันเถอะ ตาทองศรีพูดต่อ ระหว่างที่ทั้งสองกระซิบกระซาบกันนั้น หารู้ไม่ว่าได้มีสายตาของทองนิลได้แอบดูพวกเขาอยู่จากห้องฝั่งตรงข้าม แต่ทองนิลไม่ได้ยินเพราะพวกเขาอยู่ไกลเกินไป แต่สังเกตจากสีหน้าท่าทางพวกเขาแล้ว พวกเขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นปกติธรรมดาแน่นอน ทองนิลได้ปลุกเด่นและยอดผู้ติดตามให้ตื่น และเตรียมตัวสะกดรอยตามสองสามีภรรยานั้นไป ทั้งสองได้เดินเข้าไปในความมืด ผ่านป่าใหญ่ ระหว่างทางเต็มไปด้วยต้นไผ่หนาทึบ ซึ่งห่างออกไปประมาณ1 กิโลเมตร ระหว่างเดินทาง ลุงทองศรีได้หันซ้ายหันขวาอยู่ตลอดเวลา เพื่อตรวจสอบว่ามีใครตามมาหรือไม่ ก่อนจะเดินต่อไปจนกระทั่งหยุดที่กระท่อมแห่งหนึ่ง กระท่อมแห่งนี้มุงด้วยหญ้าคาทั้งหลัง ทั้งสองเข้าไปด้านใน ทองนิลและผู้ติดตามค่อยๆเดินตามพวกเขาไปอย่างเงียบๆ และหลบอยู่ด้านนอก ทั้งสามแอบดูสองสามีภรรยาโดยการค่อยๆแหวกหญ้าคาดู และได้เห็นว่าภายในนั้นมีเตียงและยาสมุนไพรมากมาย ข้างๆยายบัวนั้นมีสมุนไพรและคราบเลือดเต็มไปหมด ตาทองศรีนั้นยืนอยู่ข้างเตียง ส่วนยายทองศรีนั้นนั่งบนข้างเตียง โดยบนเตียงนั้นมีหญิงสาวนอนอยู่ ใบหน้าและร่างกายซีดโทรมไร้ราศี ไม่เหมือนคนปกติธรรมดา เนื้อตัวเปียกโชก มือและเท้าโดนมัดติดกับเตียง อาการคล้ายกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่ได้สติ เพ้อและไม่หยุดนิ่งกระสับกระส่ายไปมา ตาทองศรีให้หญิงสาวดื่มของเหลวบางอย่างจากถ้วย ส่วนยายบัวนั้นช่วยจับลำตัว ไม่ให้หญิงสาวดิ้นรนขัดขืน เมื่อหญิงสาวได้ดื่มสิ่งนั้นเข้าไป ปรากฏว่าหญิงสาวไม่ได้กลืนของเหลวนั้น แต่คายออกมาจนหมด แล้วร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดว่า ไม่ ไม่ ไม่เอา หญิงสาวพูด เมื่อลุงทองศรีเห็นดังนั้น จึงกุมขมับด้วยความโกรธ และพยายามป้อนของเหลวให้หญิงสาวอีกครั้ง หญิงสาวสะบัดหน้าอย่างแรง ไม่ ข้าไม่ต้องการสิ่งนี้ ได้โปรด มอบสิ่งนั้นให้ข้าเถิด พวกมึงเตรียมมันมาเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วทำไมไม่นำมาให้กู เสียงของหญิงสาวเปลี่ยนจากอ่อนโยนเป็นแข็งกระด้าง เมื่อเห็นดังนั้น ทองนิลและผู้ติดตามได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและรู้สึกสงสารหญิงสาวที่ถูกทรมานเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเห็นอาการของหญิงสาวเป็นดังนั้น สองสามีภรรยาจึงเกิดสงสารหญิงสาว พร้อมกับกำลังหยิบไก่ในตะกร้ากำลังส่งให้หญิงสาวในเวลาเดียวกัน เวลานี้ทองนิลและผู้ติดตามได้บุกเข้าไปในกระท่อม ในมือของลุงทองศรียังคงถือไก่ที่โดนเชือดไว้ในมือ สองสามีภรรยาได้เห็นดังนั้นจึงตกใจกลัว ทองนิลจึงร้องถามว่า พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่ เหตุใดจึงจับแม่นางผู้นี้มาทรมาน ตาทองศรีและยายบัวตกใจเป็นอย่างมาก ทั้งสองมองหน้ากันเพราะกลัวว่าความจริงจะเปิดเผย แต่ก็ยอมบอกความจริงว่าแท้จริงแล้วหญิงสาวคนนี้เป็นใครและเพราะเหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ จริงๆแล้วนางผู้นี้ก็คือลูกสาวของเราเอง มีชื่อว่าจันดี เหตุที่นางมาอยู่ตรงนี้นั้น เนื่องจากว่าเมื่อเดือนก่อน นางได้ไปหาของป่า พอนางกลับมา นางก็ได้เริ่มจับไข้ รักษาให้กินยาอย่างไร ไข้ก็ไม่ลด จนวันหนึ่ง นางก็เริ่มเปลี่ยนไป สีหน้าท่าทาง การพูดจาก็ไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะการกิน นางเริ่มกินของดิบ และแอบกินไก่ดิบ ปลาดิบ และพยายามไล่จับไก่ในคอกและกินเนื้อสดๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และหลังจากนั้นข้ากับนางบัวเลยจับนางมามัดเอาไว้ อาการนับยิ่งวันยิ่งแย่ลง วันหนึ่ง อยู่ดีๆ นางก็สลบไป และจำเหตุการณ์ที่ตนกินไก่ของดิบไม่ได้เลย และเป็นอย่างนี้สลับกันไปมา ข้ากลัวว่าหากชาวบ้านรู้เรื่อง จะมาจับตัวนางไปเผาทั้งเป็น พวกเราสองตายายจึงพานางมาไว้ที่นี่ และมัดไว้เพื่อไม่ให้ออกไปข้างนอก แต่เมื่อนางได้ดื่มยาสมุนไพร นางก็ไม่ดื่ม นางพยายามคายทิ้งหมดเลย ลุงทองศรีเล่าด้วยความสิ้นหวัง เมื่อได้ยินดังนั้น ทองนิลและผู้ติดตามก็เข้าใจสถานการณ์ทันที แต่ในขณะที่ทุกคนคุยกันอยู่นั้น นางจันดีได้ลุกขึ้น ร้องอย่างเกรี้ยวกราด ตาจ้องเขม็งมาที่ทองนิล ทองนิลเห็นดังนั้นจึงรู้ทันทีว่าหญิงสาวผู้นี้ไม่ใช่คนปกติแน่นอน เห็นท่าไม่ดี ทองนิลจึงชี้หน้า และร้องถามไปว่า เจ้าเป็นใคร มาอยู่ในร่างของแม่นางจันดีได้อย่างไร ตอนนี้สร้อยศิลาของทองนิลเปล่งแสงสว่างจ้า ทองนิลจึงนำกริชออกมา และนำไปจี้เข้าที่หน้าผากของจันดี ด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของกริชนี้เมื่อเข้าใกล้กับผีพราย จึงเปล่งแสงสว่างจ้า เมื่อผีพรายได้สัมผัสจึงรู้สึกร้อนรุ่มทนไม่ไหว ผีพรายที่อยู่ในร่างของจันดี ต่อต้านพลังของกริชดิ้นทุรนทุรายด้วยความแสบร้อน แต่สุดท้ายผีพรายไม่สามารถต้านทานอำนาจของกริชได้ จึงได้ออกจากร่างของจันดีไปในที่สุด เมื่อผีพรายได้ออกจากร่างไป ใบหน้าและร่างกายของจันดีค่อยๆเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา ร่างกายที่เคยซีดโทรมเริ่มค่อยๆกลับมาเป็นเลือดฝาด และมีน้ำมีนวลเหมือนคนปกติธรรมดาอีกครั้ง ด้วยความช่วยเหลือจากทองนิลทำให้นางสาวจันดีหายดี ทั้งสามคนขอบคุณทองนิลด้วยความจริงใจ และบอกว่าหากไม่ได้ทองนิลช่วย ทั้งสามคนต้องลำบากถึงชีวิตเลยทีเดียว และหากทองนิลต้องการความช่วยเหลืออะไร บอกได้ทุกอย่าง พวกตนพร้อมที่จะตอบแทนบุญคุณครั้งนี้ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม